รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถชมได้ทุกวัย
ดอกไม้หลากหลายพัน ต่างสีสันช่างน่ารื่นรม พลีบานรับดวงตะวันชื่นชม โลกสวยสมด้วยดอกไม้แสนงาม ธรรมชาติมอบมวลดอกไม้ ส่งมาให้ธรรมดาก็สวยดี แต่ว่าสองมือกับใจเรานั้นมี มาจัดแจงแต่งดอกไม้ให้งดงาม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันในรายการหัตถามาลีกันอีกครั้งนะคะ รายการของเราจัดเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ และรายการนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้ และแนะนำเทคนิควิธีการจัดช่อดอกไม้ในแบบต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าช่อดอกไม้ไหนที่ว่าสวยๆเราก็จะนำมาจัดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ และไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนอารมณ์ใด เมื่อได้รับชมรายการหัตถามาลีของเราแล้ว แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่ารายการของเรานะคะจะอยู่ท่ามกลางความสวยงามของดอกไม้นั่นเองค่ะ และท่านผู้ชมนะคะ จะพบกับดอกไม้ที่สวยงามมากขึ้น ก็ด้วยการจัดตัดแต่งให้ได้รูปทรงของวิทยากรผู้นี้ค่ะ ท่านผู้นั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นคือครูก๊อฟหรือว่าอาจารย์พิทักษ์หังสาจารักษ์ของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะครูก๊อฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะครูก๊อฟทราบไหมคะว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ คิดถึงครูก๊อฟมากแค่ไหน
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับความคิดถึงนะครับ เช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เพราะว่าทำไมนันถึงทราบล่ะคะ ก็เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ มีโทรศัพท์เข้ามาทางรายการ แล้วก็มีส่งจดหมายเข้ามาด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ อยากเห็นครูก๊อฟเนี่ยจัดรายการเยอะมากขึ้นกว่าเดิม
โอ้ถ้ามีเวลาก็ด้วยความยินดีเหมือนกันนะครับ
แหมเห็นไหมคะ นั่นคิดไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ ว่าครูก๊อฟเนี่ยจะต้องมีเวลาให้กับท่านผู้ชมมากอย่างแน่นอน
แน่นอนที่สุดแล้วครับสำหรับรายการหัตถามาลีนะครับเป็นรายการหนึ่งที่ผมยินดีแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จะนำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมที่สนใจงานนั้นนี้นะครับ ได้ชมกัน
ค่ะนะคะ อย่างนี้เนี่ยนะคะ นันจะต้อง ขอเอาใจครูก๊อฟนิดนึงนะคะ
<laughs>
จะได้มาพบกันใหม่ทุกๆ ครั้งต่อๆไปเรื่อยๆ
ยินดีครับ
ค่ะและแน่นอนค่ะว่าในการสอนจัดดอกไม้ของครูก๊อฟนะคะ ครูก๊อฟมักจะมีความสุขอยู่เสมอเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เพราะดอกไม้ก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่ง เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราทำไปเราก็ได้เห็นผลงานของเรา แล้วเราก็ชอบดอกไม้สวยๆ เมื่อนำมา จัดมาดัดแปลงมาปรุงแต่งใหม่ก็จะพบงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเกิดจากทั้งไอเดียแล้วก็ฝีมือในการทำงานออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะพบกับความสุขคนเห็นก็ชอบด้วย เราก็มีความสุขไปด้วย
นะคะนั่นก็อยากจะมีความสุขแบบนี้ค่ะ แต่แน่นอนว่า เวลามาชมครูก๊อฟนะคะ ได้จัดหรือว่าสาธิตการจัดดอกไม้เนี่ยนะคะ นั้นก็มีความสุขไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเช่นกันค่ะ และช่วงเวลานับต่อจากนี้ไปนะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้พบกับความสุขและก็ความสวยงามของดอกไม้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูก๊อฟจะมีการจัดช่อดอกไม้แบบไหนมานำเสนอท่านผู้ชมบ้างคะ
ก็สำหรับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็คงจะต้องนำเสนอรูปแบบการจัดแบบโครงสร้างเข้ามาอีกรูปแบบหนึ่งนะเมื่อคราวที่แล้วเราได้ทำการแนะนำวิธีการทำโครงสร้างแบบรังนกคือทรงกลมที่เป็นเหมือนรังนกไปแล้ววันนี้เรามาดูรูปทรงที่เป็น
ค่ะ อืมค่ะ
geometric ก็คือเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม นะครับว่าการจัดช่อดอกไม้ที่มีโครงสร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะทำยังไงให้ออกมาดูเท่และสวยงาม
อืมค่ะ นั่นน่ะสิคะ
นะครับ
จะต้องทำยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมครูก๊อฟสาธิตการจัดช่อดอกไม้แบบทรงสี่เหลี่ยมกันค่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมมารับทราบถึงการจัดเตรียมอุปกรณ์หรือว่าดอกไม้กันนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมสิ่งแรกที่คุณครูหรือผมได้เตรียมไว้ให้ก็คือ อันนี้เรียกว่า ก้านของใบลานนะครับฟอกสีแล้วนะครับซึ่งมีลักษณะนิ่มๆนะครับเราสามารถที่จะมาดัดเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับก้านใบลานตัวนี้นะครับเมื่อดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นทรงอย่างที่เราต้องการได้ง่ายๆเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะต้องมีสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลวด
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
พันฟลอเทปสีขาวไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีดอกไม้วันนี้นะครับก็จะมีดอกเยบิล่านะครับ
นี่นะคะ
วันนี้มีดอกเยบิล่า
เยบิล่าสีขาวค่ะ
มีคาร์เนชั่นนะครับ ชมพูขีดขาวตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีดอกลิลลี่สีชมพู
อืมค่ะ
เห็นไหมครับลิลลี่สวยงามสีชมพู นะครับตามมาด้วยนะครับดอกไลแซนทัสวันนี้เราใช้โทนสีครีมเลย
ค่ะ
ครีมเขียวๆหน่อยนะครับแล้วก็ดอกสแตติสสีม่วงตัวนี้นะครับเป็นดอกแซมนี่นะครับ
อืมค่ะ
ตามมาด้วยมัมหรือแคสเซเนมัมสีขาวตัวนี้ นะฮะแล้วก็ควรจะต้องมีใบไม้สักนิดหนึ่งวันนี้ก็เลยใช้ใบเฟิร์นฟิจินะครับ
ค่ะ อืมนะคะ
แล้วก็มีลาเฟียเช่นเดียวกันทุกครั้งก็คือไว้ปิดความไม่เรียบร้อยตรงรอยเทปนะครับ
ค่ะและสำหรับอุปกรณ์ค่ะ
อุปกรณ์ก็คือเช่นเดียวกันเลยทุกครั้งนะครับสำหรับนักจัดดอกไม้มือใหม่นะครับสิ่งที่ควรจะต้องมีคือกรรไกรที่ใช้สำหรับตัดก้านดอกไม้นะครับแล้วก็แน่ๆทุกบ้านจะต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือแป้นสกอตเทปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวที่สุดและง่ายที่สุดสำหรับคนที่จะลองจัดเองก็ไม่ต้องมาหาซื้ออะไรที่ยากเย็นจนเกินไปเพราะฉะนั้นสกอตเทปตัวนี้กรรไกรพวกนี้ก็อาจจะหาได้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็กระบอกฉีดน้ำนะครับซึ่ง
ค่ะ
หลังจากที่เราจัดดอกไม้เสร็จทุกครั้งควรจะต้องฉีดน้ำให้ความชุ่มชื้นด้วย
ค่ะนะคะ
นะครับ
เอาละค่ะครูกอล์ฟก็ได้กรุณานะคะมาบอกถึงการจัดเตรียมอุปกรณ์และการคัดสรรดอกไม้ที่จะนำมาจัดช่อดอกไม้ในโครงสร้างแบบทรงสี่เหลี่ยมกันไปแล้วค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะรับชมการสาธิตการจัดดอกไม้อดใจรอสักนิดนึงค่ะช่วงนี้ให้ครูกอล์ฟได้ไปเตรียมตัวกันสักเล็กน้อยค่ะแล้วเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจในช่วงหน้ารู้จักครูกอล์ฟกันค่ะ
อุ้ยตายแล้วขอโทษทีครับท่านผู้ชมโอ้ยคงตกใจแย่เลยสิครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยดอกลิลลี่ถึงได้หลุดร่วงขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัญหาปกติของนักจัดดอกไม้สมัยนี้แทบทุกคนแทบทุกร้านเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยดอกลิลลี่เนี่ยเป็นกลีบดอกไม้ที่มีขนาดที่เปราะบางมากถึงแม้จะมีดอกไม้ขนาดใหญ่ก็จริงนะครับแต่เมื่อเวลามีการปักหรือการดันเข้าไปเยอะๆปุ๊บเนี่ยนะครับนิดเดียวกลีบก็จะหลุดร่วงอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับวันนี้ อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าคุณครูก๊อฟจะมีแนะนำเทคนิคอะไรให้ทราบกันง่ายนิดเดียวครับก่อนที่เราจะทำการปักดอกลิลลี่ทุกครั้งนะครับครูก๊อฟมีวิธีการแนะนำเล็กน้อยนะครับ ลิลลี่ที่บานออกมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อโดนการกระทบกระเทือนมากๆก็ทำให้กลีบดอกนั้นร่วงได้ง่ายดายนะครับผมเลยต้องมีการใช้วิชามาเล็กน้อยนะครับคือการใช้ลวด number 22เนี่ยนะครับใส่ไปที่โคนดอกนะครับ เสียบไปทางด้านซ้ายทะลุไปด้านขวานะครับทำอย่างนี้นะครับทั้งสองเส้นเลยนะครับเสียบซ้าย ทะลุไปทางด้านขวาสังเกตไหมครับเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกเลยแล้วเราก็งอก้านลงมา หลังจากงอก้านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ควรจะปิดลวดให้เรียบร้อยด้วยการใช้ฟลอรัลเทปนะครับวิธีการใช้ฟลอรัลเทปคือดึงให้ยืดก่อนทุกครั้งเลยแล้วก็พันนะครับ การทำเช่นนี้นะครับก็จะทำให้ดอกลิลลี่ของคุณที่จะใช้สำหรับในการ ปักแจกันดอกไม้หรือแม้กระทั่งการไปทำงานดอกไม้อื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีความทนขึ้นจะแกว่งยังไงก็ไม่มีทางร่วงแล้วเห็นไหมครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆที่ครูก๊อฟได้นำมาฝากกับพวกเรากัน แน่นอนค่ะว่าในการสาธิตดอกไม้แต่ละครั้งนะคะ ครูก๊อฟก็ได้นำพาเกร็ดความรู้มาฝากเราด้วยเหมือนเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก๊อฟนั้นจะเริ่มสาธิตการจัดดอกไม้ให้เราได้ชมกันแล้วล่ะค่ะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะครูก๊อฟคะ
ครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
การทำดอกไม้ในโครงสร้างรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องมีวัสดุอะไรก็ได้เป็นก้านยาวๆอาจจะเป็นกิ่งไม้ก็ได้นะครับแต่วันนี้คุณครูใช้เป็นลักษณะของเป็นก้าน
ค่ะ
ของใบลานสีขาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาหักไปหักมาก็คือวิธีการหักก็คือหักให้มียังอยู่นะครับไม่ได้หักให้หลุดไปเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราหักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับงอเป็นรูปทรง
ค่ะ
ปุ๊บ เราก็กะเอาเลยนะครับบางครั้งสี่เหลี่ยมทั้งหมดไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะมากก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บก็มีการนำมาขัดด้านในเล็กน้อยเพื่อให้สะดวกต่อการทำงาน นะครับเสร็จแล้วก็หักไปอีก
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ขัดไปขัดมาให้อยู่เราก็จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วทีนี้อันเดียวเนี่ยคงไม่พอแล้วก็ยังไม่สวยพอเราก็จะต้องทำหลายๆชิ้นนะครับมาประกอบกันเพื่อให้เกิดดีไซน์และลายเส้นนะครับวันนี้คุณครูก็ได้ทำไว้แล้วระดับหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมามัดด้วยลวดนะครับซึ่งลวดเนี่ยเราก็จะต้องใช้ฟลอเทปสีขาวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
เป็นตัวมาพันลวดเบอร์18หรือเบอร์20นะครับ2อัน
นี่นะคะคราวที่แล้วเนี่ยนันยังจำได้อยู่เลยว่านันบอกว่านันไม่เคยเห็นฟลอเทปสีขาวนะคะ
วันนี้ได้เห็นกันแล้วเห็นไหมครับฟลอเทปสีขาวเป็นยังไงวิธีการพันก็คือ
ค่ะ
หยิบลวดขึ้นมาพันในตรง ต้น ตรงโคนแล้วจนถึงปลายลวดเลยนะครับ
ค่ะ
พอเราพันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะนำลวดตรงนี้นะครับมามัดติดกับตัว โครงสร้าง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยเห็นไหมครับเวลาที่เราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็บิด ให้อยู่ ทำอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ครูกอล์ฟคะถ้านั้นต้องการโครงสร้างที่หนากว่านี้ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับอันนี้ขึ้นต้นด้วยการทำแบบกลุ่มง่ายๆก่อนเดี๋ยวเราจะเสริมเข้าไปอีกนะครับตอนนี้เราก็จะได้การมัดลวดด้วย
ค่ะ
มุมทั้งสองด้านเลยเห็นไหมครับซ้ายและขวาต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะต้อง
ค่ะ
นำก้านทั้งหมดเนี่ยนะครับมารวบเข้าด้วยกันเพื่อจะต่อเป็นก้านสำหรับถือนะครับโดยการที่
ค่ะ
ใช้ลวดนะครับมายึดตรงนี้อีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อ
นี่อันนี้ก็อาจจะยึดน้อยหน่อยเพราะว่าเราต้องใช้ความยาวของตัวก้านมากขึ้นเห็นไหมครับ
ืม อ๋อค่ะ
ดูอีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ
ถ้าเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับขึ้นอยู่กับ การวางดีไซน์ของเราตอนต้นว่าเราต้องการจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจะเป็นทรงอื่นก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
สามเหลี่ยมก็ได้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็นำลวดนะครับมาชนกัน มาจวบแล้วก็หาแกนกลางนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้ทำเป็นตัวก้านจับ นะครับ
อืม สังเกตนั้นสังเกตเห็นว่านะคะเวลาครูก๊อฟทำเกี่ยวกับโครงสร้างเนี่ยจะต้องมีแกนอยู่เสมอๆเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าในการที่เราทำไว้แล้วไม่มีก้านจับเลยเนี่ยก็ทำให้การจัดช่อดอกไม้จะทำยากขึ้นสังเกตครับตอนนี้เนี่ยลวดตรงนี้สั้นลงเพราะนั้นเราอาจจะต้องต่อลวดให้ยาว
อืมค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาอีกเพื่อจะได้ ปลายลวดจะได้ชนมาเจอกันได้นะครับ นี่แค่ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ
อืมนะคะ
เราก็จะได้
ได้แล้ว
ก้านลวดที่ใช้สำหรับถือเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราก็
ค่ะ
ใช้ลวดพันเก็บเข้าไปทีนี้เนี่ยความยาวของก้านตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นว่าน้อยเกินไปแล้วก็ไม่พอเราก็สามารถเสริมได้อย่างที่เราทำในคราวที่แล้วโดยการที่ใช้ลวดนะครับมางอเป็นตัวยูนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
ค่ะ อืม
เสริมเข้ามา
ค่ะ
ได้ก้านที่หนึ่งแล้วควรจะต้องมีอีกก้านหนึ่ง นะครับดูอีกครั้งนะครับงอเป็นตัวยูนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
เสียบลงเป็นลักษณะกากบาท
ใช่ กากบาทลงมาเลยแล้วก็มัดด้วย ยึดติดด้วยฟลอเทปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วิธีการยึดติดด้วยฟลอเทปก็ไม่ได้ยากเลยคือพันคร่าวๆให้ลวดทั้งหมดได้อยู่กันโดยที่ไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมาแค่นั้นเองครับ
อืมค่ะนะคะลักษณะการพันก็เหมือนใช้สกอตเทปทั่วไปเลย
ใช่แต่ฟลอเทปจะดีกว่าสกอตเทปนี่คือสามารถจะติดกันได้ดีกว่านะฮะ
ค่ะอื
เนี่ยฮะ
ม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ที่น้องนันได้ถามคุณครูใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
เราต้องการให้หนากว่านี้ทำยังไงเมื่อเราได้โครงสร้างที่เป็นสี่เหลี่ยมพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีส่วนที่จับแล้วส่วนที่เกินออกมาเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องตัดออกเล็กน้อย
โอ้ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับทีนี้เนี่ยโครงสร้างตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะบางเกินไปเราก็จะมีการเสริมนะครับโครงสร้างด้วยการใช้
ค่ะ
ตรงนี้นะครับขึ้นมาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทำให้ดูมีลายขึ้นมาอีกเหมือนการขัดสารนะครับ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วก็หักขึ้นไป นะฮะ ก็กลับเข้ามานะครับน้องนันมือออก
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าลายเส้นของตรงรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะสวยขึ้นและมีการสลับไปสลับมานะฮะ ตอนนี้เราทำด้านนู้นเสร็จแล้วเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งนะฮะ อีกด้านหนึ่งถ้ายาวเกินไปนี้เราก็อาจจะมีการตัดบ้างเพื่อจะสะดวกกับการทำนะครับ
อืม
ทีนี้พอด้านนี้เราก็อาจจะมีการขัดอย่างนี้ ง่ายๆเลย
ค่ะ
นะครับ ขึ้นมา บางท่านอาจจะทำแค่นี้แล้วตัดนะครับก็ไม่ผิดนะครับหรือจะใส่ไปอย่างนี้นะครับมองในแนวนี้เห็นไหมฮะใส่ในแนวอย่างนี้ขึ้นมานี่ลงมานี่ขัดมาตรงนี้นะครับ
ก็ได้เช่นกัน ค่ะ
ให้เกิดลายขัดนะน้องนันคล้ายๆกับการจักสานนะฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างของเราเนี่ยน้องนันเห็นไหมครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
ค่ะ
เท่ๆแล้ว ดูเหมือนแบบมันไม่มีอะไรเลยจริงๆไอ้งานที่ไม่มีอะไรเลยง่ายๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อเราดอกไม้มาใส่ปุ๊บจะเกิดมิติของการทำงานดอกไม้ที่สวยขึ้น
ใช่แล้ว อืมค่ะ จริงๆแล้วแค่โครงสร้างอย่างเดียวก็สวยแล้วนะคะครูก๊อฟค่ะ
นะฮะดูเท่ๆใช่ไหมครับหลังจากที่นะครับเราทำโครงสร้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเก็บกระบอกฉีดน้ำมาตรงนี้นิดนึงจะได้ไม่เกะกะเราก็จะทำการใส่ดอกไม้ละตอนนี้เนี่ยนะครับเราเห็นว่าเรามีช่องเยอะเลยสิ่งที่สำคัญในการทำตรงนี้เราอาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
คงเก็บลายด้านนอกไว้บ้างเพราะฉะนั้นดอกไม้ก็ควรจะต้องอยู่ภายในนี้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเวลาเราใส่ดอกไม้แต่ละครั้งเนี่ยครับเราต้องพยายามให้ไปเกินมาขอบรอบนอกจนเกินไป
ค่ะ
นะครับ เริ่มจากคุณครูอาจจะมีการใส่ด้วยใบก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ต้องดึงออกด้วยใช่ไหมคะ
นิดหนึ่งนะครับใส่ใบก่อนเลย นะครับเป็นฐานไว้ก่อน อาจจะใส่สัก 2-3 ใบก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
นะครับ สังเกตว่าเวลาเราใส่ใบนะครับเราใส่ปูพื้นไว้นิดหน่อยเองเท่านั้น พอเราได้ใบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะลงที่จะใส่ดอกได้แล้ว วิธีการใส่ดอกนะครับเราจะเริ่มต้นจากการใส่ดอกคาร์เนชั่นก่อน
อืมค่ะ
นะครับคาร์เนชั่นเราก็จะริดใบออกทั้งหมดเลยเดี๋ยวต้องรบกวนน้องนันช่วยริดใบออกนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่อุ้ยโทษครับ
ตรงด้านบนนี้เอาออกด้วยไหมคะครูก๊อฟคะ
ตรงไหนครับเอาออกด้วยครับ
เอาออกเลยนะคะ
นั่นแหละครับเราก็จะเอาคาร์เนชั่นนะครับมาใส่บริเวณใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะ
center ก่อน นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
คุณครูก็จะพยายามใส่ให้ดูแบบเป็นกลุ่ม
คร
สังเกตูว่าดอกไม้ก็จะอยู่รวมอยู่กลุ่มเดียวกัน
ค่ะ ครูก๊อฟมีเหตุผลไหมคะที่เลือกเป็น ดอก คาร์เนชั่นก่อน
จริงๆแล้วเริ่มต้นในการทำอันนี้เลยคุณครูจะมองว่าโครงสร้างเนี่ยมันมีสีอะไรโครงสร้างนี้มีสีขาวคุณครูก็เลยอยากให้ดอกคาร์เนชั่นที่ไปเห็นเนี่ยมันมีสีชมพูขีดขาวมาใช้โทนสีจะได้ match กันแล้วก็อันที่สองก็คือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อยากให้โทนสีตรงเนี้ยกลมกลืนกับดอกไม้ตัวอื่นด้วยซึ่งวันนี้เรามีลิลลี่เห็นไหมครับ
ค่ะ
ลิลลี่สีชมพูรบกวนน้องนันเด็ดใบออกนิดนึงนะครับลิลลี่ชมพูซึ่งก็จะได้เข้ากับดอกคาร์เนชั่นด้วยนะครับนำมาใส่ตรงกลางเข้าไป
อืม ได้มาแล้วนะคะเป็นโทนสีเดียวกัน
เห็นไหมครับแค่นี้เราเห็นกรอบเห็นเฟรมก็จะรู้สึกว่าดอกไม้นี่มีความงามขึ้นมาแล้วน้องนันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่เพียงเล็กน้อยนะครับการจัดสไตล์โครงสร้างบูเก้ที่มีโครงสร้างเนี่ยก็จะทำให้
ใช่ค่ะ
ง่ายขึ้นขอท่านผู้ชมนะครับมีความกล้าแล้วก็อยากที่จะลองทำดูนะครับรับรองว่างานดอกไม้นี่ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
อืม สวยงามมากๆเลยนะคะครูก๊อฟค่ะ
ตอนนี้เราจะตามด้วยดอกสแตติสก่อนนะครับ
อืมนี่ค่ะ
สแตติสก็จะใส่ไปตามมุมนะครับเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ใส่ไปตามช่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ
พอใส่ไปเนี่ยเราก็จะต้องทุกครั้งที่ใส่ดอกไม้พยายามหมุนช่อนิดนึงเพื่อจะได้ดูอีกมุมนึงว่ามีดอกไม้หรือเปล่าถ้าไม่มีดอกไม้นะครับเราก็ ใส่เข้าไปเลือกใส่ตามความเหมาะสมเลยนะครับ
ค่ะ ครูก๊อฟค่ะอย่างบางทีเนี่ยนันเห็นครูก๊อฟอาจจะดึงใบไม้ออกบ้างหรือว่าบางทีไม่ดึงใบไม้ออกบ้างคือใบไม้ที่ดอกไม้อะนะคะ
ครับ
ตรงนี้นี่ทำไมถึงดึงออกและทำไมถึงไม่ดึงออกอะคะครูก๊อฟ
จริงๆแล้วเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องการโชว์ใบไม้ด้วยที่มีอยู่นะครับในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะต้องขอมีใบไม้ไว้หน่อยมีสีเขียวๆแต่โดยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอยู่ที่ความชอบเลยครับถ้าชอบที่จะมีใบก็ใส่ใบบางคนถ้าทำช่อแต่งงานบางทีก็ไม่อยากได้ที่เป็นลักษณะของใบเขียวเยอะๆอยากมีแต่สีดอกเดียวก็ใช้แต่ดอกอย่างเดียวเยอะๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ลายเซนทัสกันหน่อยนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ลายเซนทัสกับมัมตัวนี้นะครับก็จะ ใส่ไปตามช่องว่างเช่นเดียวกันนะครับลายเซนทัสคือตัวนี้นี่
ค่ะ
ดอกลักษณะจะคล้ายๆกับ ดอกผักบุ้งนะฮะ
ค่ะ แต่สวยนะคะเนี่ย อันนี้ สำหรับดอกลายสันทัดนั้นต้องดึงใบออกด้วยไหมคะครูก๊อฟ
ก็ควรจะดึงออกด้วยก็จะดีเพราะว่าเนื่องจากว่า ใบบางทีเยอะเกินไปก็จะทำให้การจัดจะยากนะประมาณนี้ครับ
อ๋อขนาดนี้นะคะ นี่
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเราก็จะใส่ ไปตามช่องตามรูปฟอร์มของกรอบของเฟรมเลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ดูแล้วเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยเวลาที่มีโครงสร้างเข้ามาช่วยเนี่ยจับก็จะง่ายขึ้นไม่หลุดมือด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยเราก็เริ่มใส่ มุมตรงกันข้ามไว้ถ้าไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนก่อนพยายามใส่มุมตรงกันข้ามแต่ไม่จำเป็นต้องปริมาณต้องเท่ากันนะครับแล้วก็แอบ
นี่ค่ะ
มีโผล่ตรงมุมซ้ายสักนิดนึงมุมขวาสักหน่อยหนึ่ง
อืม สวยงามค่ะ ต่อไป
ขอมัมขาวหน่อยก็ดีนะครับ
นี่ค่ะ
ครับ นี่นะครับมัมตัวนี้เรียกว่าขาวมะลินะครับจะมีลักษณะกลีบที่ซ้อนกันเยอะๆ
ค่ะ
มัมจะมีหลายประเภทนะครับตัวขาวมะลินี่จะมีคุณลักษณะคือดอกจะดูแน่นๆสวยงามนะฮะ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าอย่างประเภทอื่นนี้เขาเป็นยังไงล่ะคะคุณก๊อฟคะ
ประเภทอื่นก็จะมีเกสรอยู่ตรงกลางแล้วมีกลีบอยู่รอบๆแต่อันนี้จะไม่มีเกสรเลยเห็นไหมครับจะมีกลีบเล็กๆซ้อนกันหมดเลย
อืม ค่ะ นี่ค่ะ
เอาแต่เดี๋ยวเราอาจจะใส่เยบิล่าสักเล็กน้อยนะครับ นี่ผมก็จะใส่ตามช่องว่างที่มีอยู่
อย่างมัมเนี่ยนะคะเขาจะมาเป็นช่อเหมือนกับช่อเล็กๆสักช่อหนึ่งอะนะคะครูก๊อฟค่ะ
ครับ
ถ้าเราอยากจะให้ ความหนาแน่นของช่อเขาเนี่ยลดน้อยลงจำนวนดอกในช่อเนี่ยน้อยลงเราก็ดึงออกได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ดึงได้เลยครับแต่งดอกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะครับ ชอบความเยอะอย่างที่คุณครูบอกตอนแรกของการ
ค่ะ
ทำดอกไม้นี่นะครับ เราก็จะต้อง ใช้ปริมาณดอกมากแต่ถ้าอยากให้ดูโปร่งๆเราก็อาจจะใช้ดอกน้อยลงที่เรามาดูนะครับว่าเยบิล่าดอกค่อนข้างใหญ่นะครับคุณผู้ชมว่าจะใส่ตรงไหนดีก็มาพิจารณาดูมุมนี้ยังมีใช่ไหมครับทุกครั้งที่ทำดอกไม้เนี่ยอย่าลืมที่จะตรวจดูทุกช่องว่างหรือทุกมุมเพื่อให้เกิดความสวยที่รอบด้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
นี่
ลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะคะ
ใช่
อืม
เห็นไหมครับสีจะสวยใช่สีจะออกนุ่มๆเห็นไหมครับว่าไอตัวโครงสร้างของเราเนี่ยนะครับสีออกขาวๆครีมๆนั้นดอกไลเซนทัสและดอกมัมหรือแม้กระทั่งกลีบของคาร์เนชั่นเองก็มีโทนสีขาวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทำให้การจัดดอกไม้ดูเนี้ย ชุดเซตนี้นะครับดูกลมกลืนขึ้นแล้วก็ง่ายนะครับดูไม่ยากจนเกินไป
ค่ะนะคะครูก๊อฟค่ะแล้วถ้าอย่างสมมุติว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยไม่มีดอกเยบิล่าใช่ไหมคะ แล้วนันจะใช้เป็นดอกทานตะวันแทนได้ไหมคะ
ทานตะวันก็ได้ครับแต่นิดนึงขอแนะนำว่าถ้าจะใช้ดอกประเภทนั้นอาจจะต้องมีลักษณะดอกไม้ที่ค่อนข้างเล็กลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าดอกใหญ่จนเกินไปเนี่ยเราเองจะจับไม่ไหวเนื่องจากว่าน้ำหนักของดอกจะเยอะแล้วก็เวลาใส่ไปก้านก็จะใหญ่ทานตะวันเนี่ยนะครับก็จะทำให้การจัดยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับน้องนันื
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ มนะคะ
ท่านผู้ชมเพลินใช่ไหมล่ะครับตอนนี้ดูกันเอ๊ะทำไมใส่ตรงไหนทำไมถึงใส่แล้วง่ายจังสวยจังเลย เพราะนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมแล้วก็คนในกองเองก็คงเพลินไปด้วยตอนนี้นะครับที่ดูกันตาไม่กระพริบเลยนะครับสังเกตไหมครับ grouping ของดอกไม้ที่วางอยู่แบบไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยก็ทำให้มุมมองของดอกไม้ดูสวยงามทุกมุมมองและมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ครูก๊อฟค่ะแล้วอย่างนี้ดอกไม้ใบไม้นะคะนันจะเติมด้านล่างน่ะได้ไหมคะ
วันนี้นะครับวันนี้คุณครูอยากจะให้ด้านล่างดูโปร่งเล็กน้อยทุกครั้งเราจะเติมด้านล่าง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เหมือนกันแต่คุณครูอยากให้ด้านล่างดูโปร่งๆเพราะอยากจะไปวางบนภาชนะหรือบนแจกันที่
ค่ะ อ๋อ
พอดีนะฮะจะได้ไม่มีอะไรลงมาอยู่ด้านล่างของแจกันนะครับ
ค่ะ อืม
นี่ตอนนี้เราจะเก็บตรงส่วนนี้แล้วเห็นไหมฮะเก็บส่วนที่เรียกว่า
ค่ะ
โล่งๆเนี่ยนะฮะทั้งหลาย
เสริมขึ้นมา
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
นี่
ขอแต่งให้คุณครูนิดนึง
เติมตรงไหนดีคะ
บางทีการใส่นะครับเมื่อมีด้านบนเสร็จก็เนี่ยคุณครูจะใส่จากด้านล่างแล้วก็อาจจะแอบเอามือดันเพื่อให้มีโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย
ค่ะ อืมค่ะ
จะได้มีการปิดช่องว่างตรงด้านล่างได้เยอะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติคือไม่ใช่แบบวางนอนอยู่เฉยๆมีห้อยมาเล็กน้อยแบบเมื่อกี้ด้วย
อืม
มุมนี้สักมุมนึง
สวยแล้ว
เห็นไหมครับพิธีกรเก่งมีการช่วยด้วย รู้สึกพอหลายๆเทปเราก็จะมีความชำนาญมากขึ้นเริ่มรู้ใจคุณครูแล้วตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ สนุกมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่แล้วเราก็ได้เห็นรูปแบบนะครับแล้ววิธีการทำที่มันมีความแตกต่างกันออกไปรวมถึงก็รู้เทคนิคว่าอ๋อเวลาใส่ตรงนี้เราจะมีใส่ตรงไหนได้อีกที่สำคัญตอนนี้ลิดใบเป็นละเนี่ยครับนี่เราก็เห็นว่าดอกไม้อยู่ในโฟมโครงสี่เหลี่ยมเนี่ยสวยงามทีเดียวเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วดูก้านด้านข้างก็จะเป็นทางเดียวกันทั้งหมดเลยมีความเรียบร้อยการที่ก้านทั้งหมดไปทางเดียวกันนี่ครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดอกไม้ขึ้นหรือลงก็ได้โดยที่ไม่ทำให้ ติดขัดหรือลำบากจนเกินไปแต่ถ้าเราใส่แล้วก้านดอกไม้เนี่ยขัดไปขัดมาเวลาที่จะดึงมันจะติด
ค่ะ
ลำบากจนเกินไป
อ๋อ ค่ะนะคะ
คราวนี้ก็จะต้องใส่
เสริมตรงไหนอีกดีคะ
ต้องมัดด้วยสกอตเทปแล้วล่ะครับเพราะตอนนี้ไม่มีที่ใส่แล้วโอเค
ค่ะ นี่
เราก็จะใช้สกอตเทปนะครับดึง ปิดตรงบริเวณที่เป็นช่วงที่นะครับช่วงที่เรากำมือไว้นะครับจะได้ทำให้การพันก้านง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่า
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเราจะใช้เทปรัดเฉพาะส่วนที่เป็นรอยบิดของก้านพอดีเลย
ใส่เพิ่ม ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราใช้เทปพันตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเราก็จะต้อง ปิดด้วยลาเฟียนะครับ
โทษนะคะอืม
วันนี้เรามีลาเฟียมาค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
อาจจะใช้แค่บางส่วนนะครับ เอาละ
นี่ ครูก๊อฟคะ
ครับ
แล้วอย่างลวดนะคะที่เราได้พันฟอลเทปสีขาวไปเนี่ยตรงนี้นี่คือเราก็ไม่ต้องเอาอะไรมาปิดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยครับเพราะเนื่องจากว่าการที่เราพันฟลอเทปสีขาวเนี่ยทำให้กลมกลืนไปกับตัวของตัวก้านไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ทำให้ดูไม่หลอกตาอันนี้สวยแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะสีของลวดเลยนี่สิเราจะต้องคิดเยอะหน่อยว่าจะทำไงให้ไม่ให้เห็นลวดตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผูกปิดมันทุกครั้งเลย ก็จะไม่ได้ยากจนเกินไปพอผูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้อง
ชึบ
ตัดให้สั้นนิดนึงนะครับ
อืม นี่ค่ะ
เช่นกันทุกครั้งนะครับหลังจากที่เราผูกมัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องทำการนะครับท่านผู้ชมตัดก้านตอนนี้ก้านจะยาวประมาณเท่าไหร่ครับช่อเล็กๆอย่างนี้1กำมือเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัดออกไปเลย
หนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เริ่มจำเทคนิคนะคะจากครูก๊อฟได้หลายอย่างแล้วค่ะ ว่าถ้าเผื่อว่าดอกไม้ก้านยาวหน่อยก็อาจจะใช้สองกำมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเราก็ฉีดน้ำให้ความชุ่มชื้นทุกครั้งที่เราจัดดอกไม้เสร็จนะครับเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
วันนี้นะครับช่อดอกไม้เท่ๆลองใช้คำว่าเท่ๆดีกว่านะเพราะออกจะดูมีเป็นกราฟิกเห็นไหมครับเป็นแบบว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมซึ่งเราจะใช้ถือซะได้สำหรับงานแต่งงานหรือจะใช้สำหรับ
ใช่แล้วค่ะ
decorate บนโต๊ะอาหารก็ได้วันนี้เราใช้แจกันเตี้ยๆหน่อยกันละกัน
ค่ะ
นะเราก็อาจจะ วางเป็นแจกันสวยๆได้หนึ่งแจกันเลยนะครับ น
โอ้โห
ี่ ก็เป็นงานแปลกๆอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการจัดดอกไม้นั้น
ค่ะ
สามารถที่เป็นทั้งช่อและเป็นแจกันในเวลาเดียวกันได้เห็นไหมครับ
ใช่แล้วค่ะครูก๊อฟค่ะสวยมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมแล้วดูเป็นธรรมชาติด้วยไหมใครจะรู้ว่าโครงสร้างแข็งๆตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยสามารถทำให้งานเราเกิดความน่าสนใจขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ อืมค่ะนะคะยิ่งเวลามาอยู่บนแจกันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะเขาจะดูแบบมีความสวยงามเป็นในลักษณะอยู่กับแจกันใช
แล้วลงกลมกลืนกันด้วยเห็นไหมครับเพราะว่าเนื่องจากแจ่กันเนี่ยมีสีขาว
ค่ะ
ดอกไม้ก็มีสีขาวทำให้รู้สึก เป็นชิ้นงานเดียวกัน ถ้าคนไม่รู้นะครับเดินผ่านไปผ่านมาก็จะคิดว่าอันนี้คือการจัดดอกไม้ในแจกันจริงๆแล้วคือช่อบูเก้ที่แช่น้ำข้อดีของการจัดประเภทนี้นะครับก็จะทำให้ดอกไม้อยู่ทนนานเป็นพิเศษเนื่องจากว่าก้านดอกไม้นั้น
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
โดนน้ำโดยตรงดูดน้ำโดยตรงเลยนะครับ
อืมค่ะนะคะ เป็นนันเนี่ยทีแรกนะคะนันก็คิดว่าถ้าเผื่อว่าไปเห็นการจัดช่อดอกไม้แบบนี้วางอยู่บนแจกันนันต้องคิดว่าเนี่ยนะคะคือการหาอะไรมาครอบอย่างเดียวแน่เล่ยโอ้โหแต่ไม่ทราบเลยนะคะว่าทำแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นการสรรสร้างอะไรแปลกๆใหม่ๆที่คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้ในการจัดช่อดอกไม้นั่นเองค่ะ
ใช
ครูก๊อฟค่ะ
ครับ
พอดีว่านันเหลือบไปเห็นเวลาตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วว่า
อ๋อครับผม
ไม่เป็นไรนะคะครูก๊อฟยังไงแล้วครูก๊อฟต้องสัญญาก่อนนะคะว่าคราวหน้าครูก๊อฟจะกลับมาเจอกับท่านผู้ชมกันอีก
ได้เลยครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับคราวหน้าเรามีอะไรดีๆคอยติดตามชมดูนะครับ
นะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามนะคะกับครูก๊อฟและก็นันได้ค่ะและสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะนันอยากจะให้ครูก๊อฟนั้นฝากถึงท่านผู้ชมกันสักเล็กน้อยค่ะ
ครับการจัดดอกไม้นะครับอย่างที่เคยได้เรียนไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับซึ่งไม่ได้ยากจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากทำนะครับลองทำเลยแล้วก็บางครั้งอะไรที่เราคิดว่าเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนบางทีการลองทำผิดทำถูกดูบ้างเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับเราอาจจะได้งานที่เป็นสไตล์ของตัวเราเองขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งใหม่ๆที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ นะคะค่ะครูก๊อฟทั้งนันและก็ทีมงานรายการหัตถามาลีทุกคนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณครูก๊อฟมากๆเลยค่ะที่วันนี้ได้มาให้การสาธิตการจัดช่อดอกไม้แล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้ชมการจัดช่อดอกไม้กันอีกครั้งนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีข้อสงสัยคำติชม หรือว่าคำแนะนำในการจัดช่อดอกไม้ สามารถที่จะเขียนเข้ามาได้ทางรายการของเราค่ะ หรือว่าส่งอีเมลมาก็ได้นะคะ ครูกอล์ฟและก็นันรวมทั้งทีมงานทุกๆคนกำลังรอจดหมายจากท่านผู้ชมอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าในวันเวลาและสถานีเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ เติมแต่งโบ
ริบบิ้นสีหวาน
เข้าไป สร้างและสรรดอกไม้ให้เธอ ส่งมาด้วยรักและคิดถึงเสมอ มอบให้เธอในโอกาสสำคัญ สื่อความหมายจากใจเพื่อนกัน จากตัวฉันแทนใจให้เธอ จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ เติมแต่งโบ
ริบบิ้นสีหวาน
เข้าไป สร้างและสรรดอกไม้ให้เธอ จัดบรรจงลงในเจอกันด้วยใจ ทำเป็นช่อดอกไม้ด้วยมือ